เรายังขาย ยี่สิบห้า บาทอยู่ยังตรึงไว้อยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอ่ะยังยังพอแบกไหวอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะแบกเท่าที่เราจะแบกไหวครับพี่จุ๋มทำให้ใครก่อนเนี่ย
ให้เด็ก
ทำให้เด็กก่อน
ใช่ค่ะ
มาที่ร้านเราเด็กได้ก่อนนะครับผู้ใหญ่นั่งนั่งรอไปก่อนนะครับนี่ให้เด็กก่อนเลย
ใช่แล้ว ให้เด็กก่อนค่ะอืม
<laughs> อันนี้อ่าเป็นแห้งอ่าแห้งจืดอ่าของเด็กครับของเด็กแล้วก็จะเป็นอ่านี่ครับเกี๊ยวหมูแดงครับนะน่ากินไหมครับ
แห้งจืดแห้งจืด
เท่าไหร่พี่จุ๋ม
ยี่สิบห้าบาทจ้า
เนี่ยยี่ห้าบาทเองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้ดู นี่ครับยี่สิบห้าบาทครับเป็นไง อ่าฮะน่ากินมาอยากกินจะโดนตามมานะครับวัดตะหนดครับตำบลวังกลางจังหวัดนนทบุรีครับผมกับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำกินกับนายตูนนะครับยี่สิบห้าบาททุกเมนูครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรายังขาย ยี่สิบห้า บาทอยู่ยังตรึงไว้อยู่งี้อยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าอ่ะยังยังพอแบกไหวอยู่ครับ ตอนนี้ก็ที่ขึ้นก็อะไรนะพี่จุ๋มลูกชิ้น
ชิ้นขึ้นเส้นก็ขึ้นหมูก็ขึ้นน้ำตาลก็ขึ้น
แก๊สก็เพิ่งจะขึ้นมานี่อีก
น้ำพริกก็ขึ้นถั่วก็ขึ้น
อ่ะแต่ว่า
ขึ้นทุกอย่าง
แต่ว่าเรายังราคาเดิมอยู่
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเราจะแบกเท่าที่เราจะแบกไหวครับ ถ้าแบกไม่ไหวเดี๋ยวเราจะแจ้งทางอ่า YouTube และทาง Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะฮะเราจะแจ้งไว้นะว่าจะขึ้นตอนไหนยังไง แต่ว่าตอนนี้เรายังแบกไหวอยู่ครับ ยังยังได้อยู่ อันนี้ลูกค้าก็สั่งเป็นเกี๊ยวปลาแห้งครับบะหมี่เกี๊ยวปลาแห้งนะครับ
ใช่ แห้งยำ
อ่าแห้งยำราคาพี่จุ๋มราคา
ยี่สิบห้าบาท
อันนี้ยี่สิบห้าบาทครับ แต่ถ้าเกิดเป็นอ่าเกี๊ยวปลาเส้นปลาอย่างนั้นจะสามสิบห้าบาทครับ
ห้า
อ่า อย่างนี้จะเป็นยี่สิบห้าบาทเท่านั้นครับ